โอ้ย โอ้ย โอ๊ย นอนดูหนังนะครับ นอนดูหนังอยู่นะครับ นี่ครับนอนดูหนังอยู่นะครับ ดูสินะแก้มแดงหมดเลยเนี่ย ต้องใส่ถุงมือเลย ต้องใส่ถุงมือไว้เลย แก้มแดงหมดเลยครับ ถอดถุงมือไม่ได้เลยครับ อุ๊ยอันนี้ก็แก้มแดงหมดเลยเนี่ยครับ อันนี้ก็แก้มแดงเหมือนกันครับ แก้มแดงเหมือนกันเลยครับนี่ครับ พี่น้อยก็แก้มแดงน้องปลื้มก็แก้มแดง โอ้ย เดี๋ยวค่ะ โอ้ยเดี๋ยวค่ะ อ๋อ โอ้ย ครับ โอ้ยมีความสุขจังเลยโอ้ยมีความสุขจังเลยครับ โอ้ยน้องปลื้มแก้มแดงครับ แก้มแดงหมดเลยครับ เนี่ยครับเนี่ยครับโดนมือนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับถอดถุงมือไม่ได้เลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยครับเอ้าอันนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อันนี้นะครับนี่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 ครับ เอ้า เอ้า ไอ้ เอ้า มือแม่เค็มมาลูก เฮ้ยนอนดูหนังกับน้องนะครับ ปิ้ว อุ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้า เอ้า โอ้ยเบอร์ โอ้ย กัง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  กัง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 เดี๋ยวแม่ถอดให้ดอกแม่ถอดให้นะ กังกังโอ้ยเบอร์